ขอดื่มอีกก่อนเด้อ จักหน่อยพี่น้อง มันเป็นเหล้าของประเทศหยังเนี่ย เกาหลีหรือเปล่า ลวกแบบดึงเอา ทำยังไง 6 เดือนกับการเรียน เรียนแต่ในแอป จนมื้อจะสอบอาทิตย์หนึ่งข่อยหยุดงานเลย ไปแล้ว อ่าน สวัสดีจ้า มาพ้อกับ Sao Jiw เลยจ้าพี่น้อง มา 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 มื้อนี้ Sao Jiw พาพี่น้องมากินส้มตำกุ้งสะดุ้งเผ็ดๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า แล้วมื้อนี้ก็มีปลาดุกทอดจ้ะพี่น้อง โอ้ย น้ำมันกระเด็นคักกระเด็นแน่พี่น้อง เบิ่ง ทอดก็สีก็บ่คือที่เขาลงในเฟซว่ามันจะออกสีแดงนะพี่น้องเนาะ จัก Sao Jiw ทอดแบบใดพี่น้อง แล้วก็มีผักก็มีมะระจ้ะพี่ละ มะระขี้นกมื้อนี้ มีสลัด มีเรดิช แล้วก็มีผักขึ้นฉ่ายฝรั่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวนำจ้า มื้อนี้อยากกินตำเผ็ดๆ พี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเลยมื้อนี้ สอดแป๊บนึง เบิ่ง นี่ อ้าย พี่น้อง มื้อนี้ มาเด้อจ้า ฝั่งไทย ฝั่งลาว และฝั่งยุโรปจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ทุกคอมเมนต์ แล้วก็อันพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เขามารับติดตามชมคลิป Sao Jiw จ้ะ แล้วก็มาให้กำลังใจ Sao Jiw นะพี่น้องเนาะ มากดไลค์ กดแชร์ แล้วกดไอ้ซับสไครบ์ให้ Sao Jiw จ้ะ มา อย่าเว้าหลายพี่น้อง หิวแล้ว ก่อนอื่น Sao Jiw ก็ขอดื่มนี่ก่อนเด้อ จักหน่อยพี่น้อง มันเป็นเหล้าของประเทศหยังเนี่ย เกาหลีหรือเปล่า แบบนี้เขาว่า สตรอเบอรี่ เห็นเขาว่าแซ่บก็เลยลองมาซื้อมากินเบิ่งพี่น้อง ขวดเดียวพอได้หมดอยู่นี่ จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว มา อย่าว่าหลาย <coughs> ว้าย หลังจากหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้อง เนี่ย เรียนพี่น้อง เรียนใบขับขี่ บ่ทันได้ขับดอก ไปเรียนขอกาขอเขียนเขาก่อน บักหุ่งก็บ่ค่อยกรอบดอก กุ้ง ลวกแบบสะดุ้งเอา คำใหญ่ๆ ละ ปลาดุก โอ้ย แซ่บ กินข้าว กินข้าวจ้ะ แซ่บ มีกะปูอีก กะปูแต่ดองเอง มาเด้อจ้ะ เอิ้นอีกรอบก่อน เดี๋ยวลืม มีคนอยากฮู้ว่าค่าเรียนของ Sao Jiw อยู่เยอรมัน ใบขับขี่แพงบ่พี่น้อง แพงคัก แพง คนที่อยู่เมืองนอกฮู้นะ แต่แล้วแต่หม่องพี่น้อง บางหม่องเนี่ย <coughs> ราคามันจะบ่คือกัน คือจั่งหม่อง Sao Jiw น่ะ ไปสมัคร 300 แล้ว 300 ยูโร จ่ายค่าแอปอีก 89 ยูโร แอปโรงเรียน นั่นแหละพี่น้อง ก็ไปเรียนตามที่เขา เวลาจักเทื่อ 14 เทื่อไปเรียนก่อน เข้าไปโรงเรียน เขาก็จะสอน พอเรียนจบปุ๊บ <coughs> เนี่ย Sao Jiw เรียน 14 เทื่อ ไปเรียนทุกวันจันทร์กับวันพุธ สองมื้อ มื้อละชั่วโมงครึ่ง พอเรียนจบเสร็จเฮาก็มาเรียนในแอปเฮา แอปโรงเรียนที่เฮาซื้อน่ะพี่น้อง 1,184 ข้อ พี่น้อง ต้องจำให้หมด เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าอันไหนให้มันออก อันไหนมันออกแค่ 30 ข้อเอง พี่น้องเอ้ย แซ่บ Sao Jiw เรียนไปแต่เดือน 9 อะพี่น้อง <coughs> 6 เดือน 6 เดือนเต็มๆ แค่ข้อกา <laughs> 6 เดือน ถามว่ามีประสบการณ์ในการขับรถไหม ไม่มีอ่ะ บ่มีเลยพี่น้อง ขับรถบ่เป็นจ้า อยู่บ้านบ่มีรถให้ขับจ้า คือเอาแค่นั้น ประสบการณ์ขับรถไม่เป็นจ้ะ <laughs> สูบนะ 6 เดือน Sao Jiw เรียนในแอป ความจริงอะ ทางโรงเรียนเขาให้ Sao Jiw ไปสอบ เดือนธันวา แต่แฟน Sao Jiw บอกบ่ ขอเวลาก่อน ไปสอบเทื่อนึง 150 ยูโรอีก ถ้าบ้าน Sao Jiw 150 ยูโร ไปลงทะเบียนสอบ ข้อเขียน สอบบ่ผ่าน ไปสอบใหม่ก็จ่ายใหม่ เนาะ เขาถึงว่า ใบขับขี่ฝั่งเพชรฝั่งทอง เยอรมัน แล้วชั่วโมงขับพี่น้อง ขอโทษ <coughs> ชั่วโมงขับ แต่ละหม่องก็บ่คือกันอีก บางหม่องเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละจักบาท จักบาทจั่งซี้ หม่อง Sao Jiw 90 นาที เขาจะให้ขับ 90 นาที 90 นาที 90 ยูโรพี่น้อง คิดเอา นาทีละบาทยูโร นี่แหละ Sao Jiw สอบมาวันที่ 28 ไปลงทะเบียนสอบ สอบข้อเขียน 28 สรุปสอบผ่านจ้าพี่น้อง ข้อยดีใจแฮง 6 เดือนกับการเรียน เรียนแต่ในแอป ถึงมื้อจะสอบอาทิตย์หนึ่งข้อยหยุดงานเลย ข้อยจะอ่าน เห็นบ่ Sao Jiw ลงสคริปต์สั้นพี่น้อง <coughs> เพราะว่า Sao Jiw อยากเรียน เรียน เรียน จำให้ได้ เมื่อวันที่ 28 Sao Jiw ไปสอบ 28 กุมภา ไปลงทะเบียนสอบได้วันที่ 28 พี่น้องเอ้ย บอกให้ ใจเต้น ย้านบ่ผ่านคือกัน 150 ยูโร เวกบ่นะ ไปบ่นะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ คุณครูคนที่เขาคุมสอบเนาะ เขาถาม Sao Jiw พี่น้อง เพราะว่า <coughs> มื้อนั้นน่ะ มีแต่คนเยอรมันสอบทั้งนั้นเลย มี Sao Jiw ผู้เดียว คนเอเชีย คนไทย เขาก็แนมหน้า เขายื่นบัตรประชาชนให้เขานะ เขาก็แนมหน้า เขาก็ถามเขาว่า เธอเก่งภาษาบ่ Sao Jiw ตอบเลยว่าบ่ ฉันเก่งจักหน่อย <laughs> นี่เนาะ แต่เขาบอกว่า แต่ข้อสอบนี่เป็นภาษาเยอรมันแท้นะ Sao Jiw ว่า จ้า ฮู้อยู่จ้า นะ ประสบการณ์ Sao Jiw บอกให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องดราม่า กินไปคุยไปจ้ะพี่น้อง ดีใจที่สอบข้อเขียนใบขับขี่ผ่าน เหลือข้อขับพี่น้อง เพิ่นตอนนี้ แซ่บ <laughs> Sao Jiw เสร็จเป็นคนที่สอง เออ คนที่สองเลย บางคนถามว่า เอ้า บ่อ่านนี่บ่ เอ้า จำแต่ข้อสอบ จำแต่ข้อถูก อ่านกะถามว่าอ่านอยู่ เพราะว่ามันออกมาใหม่ แล้วมันมีเพิ่มมาอีก ข้อสอบ วิดีโอคือกัน แต่โจทย์คนละโจทย์ แล้วก็คำถามคนละคำถามพี่น้อง นี่แหละ แต่ก็ผ่านไปได้พี่น้อง ดีใจ ดีใจ แซ่บ <coughs> ก็นี่แหละก็จ้ะพี่น้อง มาเว้าให้ฟังเนาะ บ่ได้อิหยังหลายพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เดี๋ยวสะดุกก็ไปลงทะเบียนสอบขับอีก ชั่วโมงละ เขาบอกมาแล้ว 90 นาที 90 ยูโร เป็นกำลังใจให้ Sao Jiw นำเด้อจ้า <laughs> แซ่บ นี่ละจ้า Sao Jiw ก็จะมาบอกว่า Sao Jiw สอบข้อเขียนผ่านแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ข้อขับจ้ะ แซ่บ นี่ก็แซ่บแท้ โอเคจ้ะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยว Sao Jiw จะกินต่อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาก็หลายแล้วพี่น้อง จั่งซั้นมาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ว่า Sao Jiw จะมีหยังมาสู่พี่น้องกินอีกจ้ะ จั่งซั้นคลิปนี้เคจ้า บ๊ายบาย